บอลรอบเย็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับเป็นทางด้านเอลีกนะครับหรือว่าลีกออสเตรเลียนั่นเองครับเป็นทางด้าน เฟิร์สกอรี่ครับเปิดบ้านพบทางด้านแม็กอาเธอร์ครับคิกออฟในเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับโดยที่ทางด้านผลงานของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างนั้นเฟิร์สกอรี่นะครับในเกมที่แล้วพวกเขาเอาชนะทางด้านบิสแบนลอครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางด้านแม็กคาเทอร์ครับพวกเขานี่เสมอกับทางด้านเซทันโคลสครับไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในการนำทัพของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างนั้นเฟิร์สกอรี่ก็จะมีทางด้านอดัมบูกาลิจานะครับรวมถึงท่านดาวิดวิลเลียมนะครับเป็นตัวชูโรงครับส่วนด้านแม็กคาเทอร์ครับทีมเยือนก็จะส่งทางด้านวาลาซักแมนครับเป็นตัวจบสกอร์ครับด้านกลางก็จะมีทางด้านดานิเอลดาซินวาครับรวมถึงทางด้านมารินยาโควิดครับเป็นตัวสนับสนุนอีกแรงนึงครับสื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านทีมเยือนครับอย่างทางด้านแม็กคาเทอร์เป็นต่อนะครับวันนี้ครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านแม็กคาเทอร์ไปได้เลยครับเฟิร์สกอรี่ครับเล่นในบ้านนี่ห่วยแตกจริงๆครับ ไม่เก่งครับสำหรับเกมในบ้านนะครับส่วนท่านทีมเยือนครับอย่างท่านแม็กคาเทอร์นี่เอาดีสำหรับเกมนอกบ้านนะครับปิดฟอร์มครับสวนกันนะครับอีกทีมหนึ่งนี่เล่นในบ้านไม่ดีครับส่วนอีกทีมหนึ่งนี่เล่นนอกบ้านดีนะครับผมวันนี้กระแสต่างประเทศครับให้ทางด้านแม็กคาเทอร์เป็นต่อด้วยวันนี้จัดได้ที่นั่นแม็กคาเทอร์ครับผม